เสียงลมพัดผ่านท้องถนนยามค่ำคืน เงาไฟนีออนจากร้านอาหารริมทาง และป้ายโฆษณาเก่าๆ สะท้อนบนตัวถังรถคันหนึ่งที่จอดเด่นอยู่ในเต็นท์รถมือสอง รถคันนั้นเป็นสีดำสนิท เงาวับเหมือนเพิ่งออกจากโรงงานใหม่ ทั้งที่ตามป้ายบอกอายุกว่า สิบ ปีแล้ว บรรยากาศในเต็นท์เงียบผิดปกติ มีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่เดินติ๊กต๊อก กับเสียงลมแทรกเข้ามา ต้น ชายหนุ่มวัย สามสิบ ผู้เพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัว เดินเข้ามาด้วยความตั้งใจว่าจะหารถราคาพอรับได้สำหรับชีวิตที่เพิ่งตั้งหลัก เขาเดินผ่านรถหลายคัน แต่กลับหยุดอยู่หน้ารถสีดำเงาคันนั้น ทันทีที่สบตากับมัน มันเหมือนกำลังเรียกหาเขา คุณครับ รถคันนี้สวยมากเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลอย่างดี ไม่ค่อยได้ใช้งาน ราคาก็ลดพิเศษ ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน เสียงเซลส์ขายรถดังขึ้นจากมุมหนึ่ง ท่าทางยิ้มแย้ม แต่สายตากลับหลบเลี่ยงประหลาดปลาด ต้นก้มมองกระดาษสัญญาที่วางอยู่บนโต๊ะ ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่าเงื่อนไขมันง่ายเกินจริง ราคาถูกจนแทบไม่น่าเชื่อ ถูกเกินกว่าจะเป็นเรื่องปกติ แน่ใจหรอครับ ว่ารถไม่มีปัญหาอะไร ต้นถามเสียงหนักแน่น เซลส์หัวเราะเบาๆ ไม่มีครับ แค่เจ้าของเก่าเขารีบใช้เงิน เลยปล่อยออกมาไว คำตอบฟังดูสมเหตุสมผล แต่ทำไมไม่รู้ ในใจต้นกลับรู้สึกขนลุก ราวกับกำลังถูกใครสักคนยืนมองอยู่จากเบาะหลังรถ ความรู้สึกนั้นรบกวน จนเขาเผลอหันไปสบตากับกระจกหน้ารถอีกครั้ง และนั่นแหละ เขาเห็นเงาอะไรบางอย่าง คล้ายกับผู้หญิงผมยาว แวบผ่านตรงกระจกบังลมด้านใน แต่พอเขากระพริบตาอีกครั้ง มันกลับว่างเปล่า หัวใจต้นเต้นแรง มือเย็นเฉียบ แต่ความคิดอีกด้านหนึ่งกลับกระซิบว่า นี่แหละโอกาส รถคันนี้ราคาดีเกินไป จะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ เขาตัดสินใจเซ็นสัญญาทันที โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของคำสาปที่จะตามหลอกหลอนเขาไปทุกค่ำคืน เสียงเครื่องยนต์ดังเบาๆ ในความมืด ต้นขับรถสีดำคันใหม่ออกจากเต็นท์ในคืนแรก ถนนที่ทอยาวเงียบสงัด มีเพียงไฟถนนสลัวสลัวๆส่องเป็นระยะระยะ บรรยากาศชวนให้รู้สึกโดดเดี่ยว ราวกับโลกทั้งใบมีเพียงเขาและรถคันนี้ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ ตอนเปิดวิทยุคลายเหงา เพลงลูกทุ่งเบาๆดังออกมา แต่เพียงไม่กี่นาที เสียงเพลงก็ขาดหาย เหลือเพียงเสียงซ่าๆของคลื่นรบกวน เขาพยายามหมุนหาคลื่นใหม่ แต่กลับไม่มีช่องไหนติดเลย แล้วจู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังลอดออกมา เสียงผู้หญิง ไม่ใช่การพูด แต่เป็นเสียงสะอื้นไห้ เจ็บ เจ็บเหลือเกิน ต้นหัวใจเต้นแรง เขารีบกดปุ่มปิดวิทยุทันที แต่แทนที่เสียงจะหายไป มันกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนดังอยู่ในห้องโดยสารรอบตัวเขา ไม่จริง ไม่จริงแน่ๆ เขาพึมพำ พยายามกดซ้ำหลายครั้ง แต่เสียงร้องไห้นั้นไม่ยอมหาย จนเขาต้องควบคุมลมหายใจตัวเองให้มั่นคง มือที่จับพวงมาลัยเริ่มสั่น สายตาเขาเผลอมองไปยังกระจกมองหลัง และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นวาบ บนเบาะหลังที่ควรจะว่างเปล่า กลับมีร่างผู้หญิงนั่งนิ่งอยู่ เธอผิวซีดเผือดเหมือนไร้เลือด ผมยาวรุงรังปกปิดใบหน้า แต่จากช่องว่างเล็กๆของเส้นผม ต้นเห็นชัดว่า ดวงตาคู่นั้นกำลังจ้องมองเขาเขม็ง เขาเผลอเหยียบคันเร่งแรง รถพุ่งไปบนถนนที่ว่างเปล่า เสียงร้องไห้ยังคงตามมา เหมือนดังมาจากทุกทิศทาง ความรู้สึกเย็นเยียบแผ่ซ่านทั่วแผ่นหลัง เหมือนมีใครนั่งอยู่จริงๆ เมื่อรถวิ่งถึงทางโค้งเล็กๆ ต้นหันไปอีกครั้ง แต่ร่างนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงเงาว่างเปล่าในกระจกมองหลัง เขาหายใจแรง พยายามบอกตัวเองว่า แค่เหนื่อย แค่ตาฝาด แต่ในใจลึกๆ เขารู้ดี มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตา เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นตื่นขึ้นมาด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนเพลีย ดวงตาแดงก่ำราวกับไม่ได้หลับทั้งคืน เขายังคงคิดวนเวียนถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เสียงร้องไห้ในวิทยุ และเงาของผู้หญิงที่นั่งบนเบาะหลัง ภาพเหล่านั้นตามหลอกหลอนจนเขาแทบไม่อยากแตะรถคันนี้อีก แต่เหตุผลก็ยังชนะความกลัว ต้นตัดสินใจขับรถไปที่อู่ซ่อมแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาไว้ใจเพื่อให้ช่างตรวจสอบ เผื่อว่าอาจจะมีปัญหาทางไฟฟ้า หรือระบบเสียงของรถที่ผิดปกติ เมื่อรถคันสีดำเคลื่อนเข้ามาจอดในอู่ แสงแดดยามสายส่องลงบนตัวถังจนสะท้อนแสงวับ แต่แปลกความเงาของรถกลับให้ความรู้สึกหม่นหม่นเย็นเย็นๆยังบอกไม่ถูก รถใหม่เหรอต้น ช่างวัยกลางคนเดินเข้ามาทัก สีหน้าดูสงสัยเมื่อเห็นรถ ครับพี่ เมื่อคืนขับแล้วแปลกๆ วิทยุมันมีเสียงประหลาด ผมเลยอยากให้ช่วยเช็คหน่อย ช่างพยักหน้าก่อนจะลองเปิดฝากระโปรง ตรวจเช็คสายไฟ ระบบเสียง ไล่ทีละขั้นตอน เสียงเครื่องมือกระทบกันดังแก้งแกงไปทั่วอู่ ต้นยืนรอด้วยใจไม่เป็นสุข ผ่านไปพักใหญ่ ช่างถอนหายใจยาว แล้วหันมามองเขา สายตาเต็มไปด้วยความลังเล ต้น มึงรู้หรือเปล่าว่ารถคันนี้มีประวัติ หัวใจต้นหล่นวูบ ประวัติอะไรครับ ช่างเงียบไปอึดใจก่อนตอบเสียงต่ำ คันนี้เคยชนหนักเมื่อสองปีก่อน คนขับตายคาที่ ส่วนผู้หญิงที่นั่งข้างๆก็ติดอยู่ในซาก ไม่มีใครช่วยได้ทัน ศพยังติดอยู่ในรถอยู่นานกว่าจะเอาออกมาได้ ต้นถึงกับยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือด ความจริงที่ได้ยินทำให้เหตุการณ์เมื่อคืนเชื่อมโยงกันทันที เสียงผู้หญิงร้องไห้ เงาที่เบาะหลัง ร่างผีที่เขาเห็นในกระจก มึง แน่ใจนะว่าอยากใช้รถคันนี้ต่อ ช่างถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเป็นห่วง ต้นพยายามยิ้มกลบเกลื่อน แต่ริมฝีปากสั่น เขาไม่กล้าตอบออกมาตรงๆ ความรู้สึกตอนนี้คือ ทั้งกลัว ทั้งสิ้นหวัง และในใจลึกๆก็เริ่มคิดว่า เขาคงหนีจากรถคันนี้ไม่ได้ง่ายแล้ว คืนนั้น ต้นพยายามข่มตานอนให้หลับ แต่ภาพเงาของผู้หญิงบนเบาะหลังไม่ยอมเลือนหายไปจากหัว เขาพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง จนเวลาล่วงเข้าสู่เที่ยงคืน เสียงลมพัดลอดหน้าต่างดังหวิวหวิวราวกับกระซิบ ในที่สุดเขาก็หลับไป แต่กลับเข้าสู่ฝันร้ายอย่างรวดเร็ว ในฝันเขาพบว่าตัวเองนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถคันเดิม ถนนด้านหน้ามืดสนิท มีเพียงสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จนกระจกหน้ารถพร่ามัว ที่ปัดน้ำฝนทำงานอย่างไร้ประโยชน์ เพราะทุกครั้งที่มันปัดออก เลือดสีแดงกลับกระเซ็นมาแทนที่ เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังสะท้อนในห้องโดยสาร ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่อยากตาย ต้นเหยียบเบรกเต็มแรง แต่รถกลับพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่หยุด เสียงเหล็กกระแทกดังสนั่น และทันใดนั้นเอง เขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวถูกอัดติดอยู่กับกระจกหน้ารถ เลือดไหลนองทั่วกระจก ใบหน้าเธอเบี้ยวบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เขาสะดุ้งตื่นทันที หัวใจเต้นแรง หอบหายใจราวกับวิ่งหนีมาไกล ทั่วร่างเปียกโชกด้วยเหงื่อเย็น ต้นมองนาฬิกา ตีสามพอดี แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกจนแทบหยุดหายใจ คือเสียงเครื่องยนต์รถของเขาดังขึ้นเองหน้าบ้าน ทั้งที่เขาแน่ใจว่าเมื่อคืนถอดกุญแจวางไว้บนโต๊ะแล้ว แต่ตอนนี้เสียงเครื่องยนต์ยังคงเดินเครื่องสม่ำเสมอในความเงียบสงัดของราตรี ราวกับมีใครบางคนกำลังนั่งขับอยู่แทนเขา หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ต้นไม่กล้าแตะรถอยู่หลายวัน แต่ความจำเป็นก็บังคับให้เขาต้องใช้มันไปทำงาน เขาพยายามบอกตัวเองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพหลอน เกิดจากความเครียดและการพักผ่อนน้อย วันหนึ่ง เขาตัดสินใจขับออกไปในตอนค่ำ ถนนโล่งยาวเหยียด ลมพัดวูบเข้ามาในห้องโดยสาร ขณะที่เขาเหม่อมองไปข้างหน้า สายตาเหลือบไปเห็นบางสิ่งสะท้อนในกระจกข้าง เป็นเงาของผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ที่เบาะหลัง หัวใจเขาหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ต้นพยายามหันกลับไป แต่เบาะว่างเปล่า เขากลืนน้ำลาย ฝืนบังคับพวงมาลัยต่อ แต่ไม่นานนัก เงานั้นก็ปรากฏอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม ดวงตากลมโตซีดขาวจ้องเขา ริมฝีปากขยับเหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นกระจกข้างสั่นสะท้านเหมือนมีคนเอามือมากระแทก ต้นถึงกับแทบควบคุมรถไม่อยู่ เขารีบหักพวงมาลัยจอดข้างทาง หายใจหอบหนัก แต่เมื่อเขามองกระจกอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ผู้หญิงคนนั้นกำลังแนบหน้ากับกระจก ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากเอ่ยเสียงแผ่วจนเขาได้ยินชัดเจนว่า ช่วยฉัน อย่าปล่อยฉันไว้ตรงนี้ ต้นตัวสั่นเทา เขารีบปิดตาแน่น แต่เมื่อเปิดขึ้นมาอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดที่ฝังลึกบนกระจก รอยที่เขาไม่อาจลบออกได้อีกเลย หลังจากที่ต้นเจอเหตุการณ์เงาผู้หญิงในกระจก เขาก็พยายามไม่คิดถึงมัน แต่ความกลัวนั้นยังคงฝังลึก ทุกครั้งที่มองกระจก เขาจะรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังนั่งอยู่ด้านหลัง ค่ำวันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานของต้นขอติดรถกลับด้วย ระหว่างที่รถแล่นไปบนถนนโล่งๆ ทั้งสองคุยกันเรื่องงานเพื่อกลบความเงียบ แต่เพื่อนก็ดูแปลกไป เงียบผิดปกติ และเอาแต่เหลือบตามองไปทางกระจกหลัง ผ่านไปสักพัก เพื่อนก็ถามเสียงสั่นๆ เฮ้ย ต้น เมื่อกี้กูเห็นอะไรบางอย่างนะ ต้นขมวดคิ้ว เห็นอะไร เพื่อนกลืนน้ำลายก่อนตอบเสียงเบา กูเห็นผู้หญิงนั่งข้างหลังมึง ผมยาว หน้าซีดๆ หัวใจต้นแทบหยุดเต้น มือที่จับพวงมาลัยแน่นขึ้นจนข้อนิ้วขาว เขาหัวเราะฝืดๆ พยายามปฏิเสธ ไม่มีหรอก มึงคงตาฝาด รถกูไม่มีใครนั่งอยู่หรอก เพื่อนมองเขานิ่ง เหมือนจะพูดอะไร แต่สุดท้ายก็เลือกเงียบ ท่าทางยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศในรถเงียบลงอย่างหนักอึ้ง มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสม่ำเสมอ กับความรู้สึกเย็นวาบที่ไหลผ่ามาตามต้นคอ ต้นไม่กล้าหันไปมองกระจกมองหลังเลยตลอดทาง แต่ในหางตาของเขา เขารู้ว่ามีเงาร่างนั้นอยู่จริงๆ เพียงแค่ไม่ต้องการให้ใครยืนยันความจริงที่เขาเองก็รับไม่ไหว หลังจากคืนที่เพื่อนร่วมงานเห็นเงาผู้หญิงในรถกับตา ต้นก็แทบไม่เป็นอันทำงาน ความกลัวสะสมจนเขาตัดสินใจกลับมาสำรวจรถคันนี้ด้วยตัวเองในวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาเริ่มจากการเปิดกระโปรงท้ายรถ เสียงเหล็กดังเอียดเบาๆ เมื่อยกขึ้นมา กลิ่นคาวโลหะ และกลิ่นอับชื้นเหมือนเลือดเก่าตีขึ้นจมูกทันที ต้นถึงกับขนลุกซู่ เมื่อก้มลงมองใกล้ๆ เขาพบรอยคราบน้ำตาลเข้ม ฝังลึกอยู่ตรงพื้นเหล็กของกระโปรงท้าย พยายามใช้ผ้าถูแรงแค่ไหนก็ไม่ออก มันเป็นรอยที่ติดแน่นเหมือนแผลเป็นของรถคันนี้ สายตาเขากวาดไปตามซอกเล็กๆ จนเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เส้นผมยาวสีดำพันติดอยู่ตามรอยร้าวเล็กๆ ใต้พรมเก่าๆของรถ ต้นค่อยๆดึงพรมขึ้นด้วยมือสั่นเครือ ใต้พรมมีรอยขูดขีดเป็นเส้นยาวๆ เหมือนรอยเล็บของใครบางคนที่พยายามเกาะยึดดิ้นรนเอาชีวิตรอด ภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นทุกที วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้จากไปไหนเลย เธอยังคงติดอยู่ในรถคันนี้รอการช่วยเหลือ ต้นรีบปิดกระโปรงท้าย เสียงเหล็กกระแทกดังปังสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน ความเงียบตามมาพร้อมกับบรรยากาศเย็นยะเยือกจนเขาขนลุกไปทั้งตัว เขาหันไปมองกระจกหน้ารถโดยไม่ได้ตั้งใจ และก็เห็นชัดเจนว่ามีเงาผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ในเบาะหลัง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจ้องตรงมาที่เขาอีกครั้ง หลังจากที่ต้นพบร่องรอยเลือดและเส้นผมในรถ ความกลัวก็ยิ่งทวีคูณ ทุกครั้งที่เขามองรถคันนี้ มันไม่ใช่เพียงยานพาหนะอีกต่อไป แต่มันคือสุสานเคลื่อนที่ที่มีวิญญาณติดอยู่ คืนนั้นต้นจำเป็นต้องขับรถกลับบ้านดึก ถนนเปลี่ยวทอดยาว มืดมิด มีเพียงไฟถนนห่างๆ สลับกับเงามืดที่ทอดลงมา รถแล่นไปท่ามกลางความเงียบ แต่ต้นกลับได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงใครบางคนหายใจเบาๆอยู่ด้านหลัง เขาพยายามไม่สนใจ กระชับพวงมาลัยแน่น จนกระทั่งวิทยุเปิดขึ้นเองอีกครั้ง เสียงเพลงที่ไม่คุ้นเคยดังขึ้น ช้าๆ แผ่วเบา แต่แล้วทันใดนั้นก็แทรกด้วยเสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง กรีดดาด กระจกหน้ารถพลันเต็มไปด้วยรอยเลือดแดงฉานไหลทะลักลงมา ต้นตกใจแทบควบคุมรถไม่อยู่ เขารีบใช้ที่ปัดน้ำฝน แต่ยิ่งปัดรอยเลือดก็ยิ่งกระจายไปทั่วเหมือนทะเลเลือดที่ไม่มีวันเช็ดออก หัวใจเขาเต้นระรัว มือสั่นจนแทบปล่อยพวงมาลัย แล้วทันใดนั้นเขาหันไปทางเบาะข้าง ร่างผู้หญิงผมยาวซีดเผือด ปรากฏขึ้นเต็มตาในตำแหน่งที่นั่งผู้โดยสาร เธออยู่ตรงนั้นจริงๆ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือด คราบเลือดเปรอะเปื้อนเส้นผมและเสื้อผ้า ดวงตาจ้องตรงไปที่เขา น้ำตาไหลอาบแก้มปนกับเลือด เธอหันช้าๆมาทางต้น ริมฝีปากซีดสั่น เอื้อนเอ่ยคำพูดเบาๆ แต่ชัดเจน อย่าปล่อยฉันไว้ตรงนี้ ต้นแทบจะกรีดร้องออกมา เขาเหยียบเบรกเต็มแรง เสียงยางเสียดสีกับถนนดังลั่น รถหยุดกระทันหัน แต่เมื่อเขาหันไปอีกครั้ง ร่างผู้หญิงคนนั้นก็หายไป เหลือไว้เพียงความเย็นเยือกที่ปกคลุทั้งห้องโดยสาร เขานั่งหอบหายใจ เสียงหัวใจเต้นดังรัวในอก ความจริงชัดเจนแล้ว นี่ไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่ความฝัน แต่คือวิญญาณที่ยังติดอยู่กับรถคันนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนั้นปรากฏตัวชัดเจน บนเบาะข้างตนก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป เขารู้แล้วว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของธรรมดา หากยังขับต่อไป มีหวังชีวิตเขาจะจบไม่ต่างจากเจ้าของเก่า วันรุ่งขึ้น เขานำรถกลับไปที่เต็นท์ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะคืนมันให้ได้ แต่เมื่อเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของเต็นท์ฟัง อีกฝ่ายกลับยิ้มจางๆ แล้วตอบเพียงว่า คันนี้ไม่มีใครกล้าเอาแล้วครับ คุณไม่ใช่คนแรกที่เจอแบบนี้ ต้นอึ้งไป ใบหน้าซีดเผือด หมายความว่ายังไง ชายเจ้าของเต็นท์ถอนหายใจ คนก่อนๆที่ซื้อไปอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ บางคนคืนมาเพราะทนเสียงร้องไห้ในรถไม่ไหว บางคนเจอหนักกว่านั้น ขับไปได้ไม่กี่วันก็เกิดอุบัติเหตุตายทั้งคัน คำพูดนั้นทำให้หัวใจต้นแทบหยุดเต้น เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมรถถึงราคาถูกเกินจริง และทำไมมันถึงกลับมาวางขายซ้ำๆเหมือนเวียนวนไม่สิ้นสุด เขาพยายามต่อรอง งั้นช่วยผมเถอะ เอารถคืนไป ผมยอมขาดทุนก็ได้ แต่ชายเจ้าของเต็นท์เพียงส่ายหัว ผมเตือนคุณแล้ว ถ้ารถมันเลือกคุณแล้ว คุณหนีไม่พ้นหรอก ต้นออกมาจากเต็นท์ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ความสิ้นหวังปกคลุม เขาคิดหาวิธีทิ้งรถคันนี้ ไม่ว่าจะขายต่อหรือจอดทิ้งไว้ แต่ไม่ว่าจะทำยังไง รถคันนี้ก็ยังกลับมาหาเขาเสมอ ราวกับมีแรงดึงดูดจากวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ คืนนั้นเองต้นฝันซ้ำๆว่าเขาถูกขังอยู่ในรถ ประตูทุกบานล็อกแน่น เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังไม่หยุด เขาตะโกนขอให้ใครสักคนช่วย แต่ไม่มีใครได้ยิน ราวกับรถคันนี้กลายเป็นโลงศพเคลื่อนที่ที่เขาไม่อาจหนีออกมาได้ ความจริงเริ่มชัดขึ้นทุกที รถคันนี้ไม่เพียงแต่สิงด้วยวิญญาณ แต่มันกำลังเลือกเหยื่อ และครั้งนี้เหยื่อคือเขาเอง
คืนนั้นเป็นคืนที่ต้นไม้อาจหลับตาลงได้อีก เขานั่งอยู่ในบ้านมองออกไปที่รถสีดำซึ่งจอดเงียบอยู่หน้าบ้าน แสงไฟถนนส่องสะท้อนกระจกหน้ารถเป็นประกายวับเหมือนดวงตาที่กำลังจ้องเขา เสียงในหัวดังขึ้นเรื่อยๆ เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ แผ่วเบาแต่ไม่เคยหยุด ต้นพยายามอุดหู แต่เสียงนั้นยังคงก้องสะท้อนอยู่ข้างใน จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ตีสอง เครื่องยนต์รถก็ติดขึ้นเองอีกครั้ง เสียงสตาร์ทดังลั่นกลางดึก ทั้งที่กุญแจยังอยู่ในมือของเขา ต้นตัดสินใจออกไปเผชิญหน้ากับมัน เขาเดินช้าๆไปที่รถ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือสั่นเมื่อเอื้อมไปจับมือเปิดประตู ทันทีที่เปิดออก กลิ่นคาวเลือดตีขึ้นมาแรงจนแทบอาเจียน ห้องโดยสารที่ควรจะว่างเปล่า กลับเต็มไปด้วยรอยเปื้อนเลือดที่ไหลไปทั่วเบาะ เส้นผมยาวสีดำกระจายอยู่ตามพนักพิง และตรงเบาะคนขับ เขาเห็นเงาตัวเองซ้อนทับกับร่างผู้หญิงคนนั้นที่นั่งอยู่ เธอหันหน้ามามองตรงๆ ดวงตาว่างเปล่า น้ำตาไหลอาบแก้มปนกับเลือด ริมฝีปากซีดเผือด ค่อยๆขยับ อยู่กับฉันตลอดไป ต้นกรีดร้องสุดเสียง แต่ทันใดนั้นประตูรถทุกบานก็ปิดลงเองดังปั้ง เขาถูกขังอยู่ข้างใน เสียงเครื่องยนต์คำราม รถแล่นออกไปเองโดยไม่มีใครอยู่หลังพวงมาลัย รุ่งเช้า เพื่อนบ้านพบรถสีดำจอดนิ่งอยู่ริมถนนเปลี่ยว ประตูล็อกสนิท ข้างในไม่มีใคร แต่บนเบาะคนขับกลับเต็มไปด้วยคราบเลือดสดใหม่ ต้นหายตัวไปไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบศพของเขา ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา รถคันนั้นก็กลับมาปรากฏในเต็นท์อีกครั้ง วางขายในราคาที่ถูกเกินจริงเหมือนเดิม รอใครสักคนที่คิดว่าโชคดีจะได้ครอบครอง แต่แท้จริงแล้วมันคือรถคันต้องสาปที่จะไม่มีวันปล่อยใครให้รอดออกมาได้เลย